Procreate สร้าง brush ยังไง สามารถ download brush มาเพิ่มได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะครับผม สวัสดีครับ ผมอัสนะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการสร้าง brush ในแอป Procreate ครับ ก่อนอื่นเลยมาทำความเข้าใจเรื่องของการทำงานของ brush กันก่อนนะครับ ในตอนที่เราวาดภาพบนคอมเนี่ย อันที่จริงแล้วมันคือการสแตมป์ภาพหัวแปรงซ้ำๆกันนั่นเองนะครับ แต่ด้วยความที่มันใกล้กันมากมันเลยดูเหมือนเป็นเส้นตรง ถ้าเกิดเราขยายระยะห่างออกไปนะครับ จะเห็นรูปหัวแปรงได้อย่างชัดเจน โดยที่เราสามารถปรับแต่งวิธีการสแตมป์ภาพได้ ซึ่งในแต่ละแอปก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในรายละเอียดนะครับผม การทำ brush ใช้เองเนี่ยหลักๆก็คือการเปลี่ยนหัวแปรง และวิธีการสแตมป์หัวแปรงนั่นเอง ซึ่งใน Procreate เนี่ยจะพิเศษหน่อยตรงที่เราสามารถเปลี่ยน texture หรือที่เรียกว่า grain ได้นะครับ จะทำให้ brush ของเราเนี่ยดูเหมือนกับ brush analog มากขึ้น โอเค ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ไหนลองมาสร้าง brush ดูหน่อยสิจะเห็นว่ามีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สรุปคืองง ดังนั้นเพื่อความเข้าใจมากขึ้น เราลองมาทำ brush ง่ายๆกันดูก่อนสักอันหนึ่งดีกว่า อันดับแรกให้สร้าง canvas ขนาดไม่เกิน 2,000 x 2,000 พิกเซลขึ้นมาเพื่อออกแบบหัว brush นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นภาพขาวดำเท่านั้น จากนั้นเริ่มทำการออกแบบหัว brush ได้เลยนะครับ จะวาดหรือว่าจะนำภาพถ่ายเข้ามาก็ได้ หลังจากที่ออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เซฟลงไว้ใน iPad จากนั้นสร้าง brush ขึ้นมาด้วยการกดเครื่องหมายบวกหรือว่า Duplicate brush ที่มีอยู่แล้ว ทำการแก้ไขหัวแปรงด้วยการกด Insert Photo ในหน้า Source นะครับ แล้วเลือก brush ที่เราเซฟไว้ แตะ 2 นิ้วเพื่อที่จะ Invert Shape สำหรับการเปลี่ยน Texture ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่ในที่นี้จะยังไม่ขอพูดถึง ให้ไปที่เมนู Stroke นะครับ แล้วลองปรับ Spacing หรือว่าค่าระยะห่างของหัวแปรง จากนั้นไปที่ General แล้วลองปรับ Size Limit ดูนะครับ จะทำให้หัวแปรงใหญ่ขึ้น และเราสามารถปรับทิศทางของหัวแปรงได้ด้วยการใช้ 2 นิ้วหมุนนะครับ ถัดไปให้ไปที่แถบ Pencil นะครับ เพื่อที่จะปรับการตอบสนองต่อแรงกดของ Apple Pencil สุดท้ายกลับไปที่หน้า Stroke และลองปรับ Jitter เพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้หัว brush มันกระจายออก แตะที่ชื่อ brush และก็ตั้งชื่อเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ brush ที่เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ สำหรับการแชร์หรือโหลด brush สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการลากวางนะครับ วิธีการ export brush นะฮะ เริ่มจากให้ลากไฟล์แอปมาวางด้านข้างแบบนี้ก่อนนะครับ แตะค้างไว้ที่ brush นิดนึง แล้วลากมาใส่ในไฟล์เป็นอันเสร็จครับสำหรับวิธีการโหลด brush ก็ทำคล้ายๆกันนะฮะ ก็คือแตะลากมาจากไฟล์มาใส่ยัง brush แค่นั้นเอง
สิ่งที่สำคัญในการสร้าง brush ก็คือการทดลองเล่นดูนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไป download brush ที่แจกฟรีตามอินเทอร์เน็ตมาลองปรับค่าเป็นสไตล์ของตัวเองดูนะครับ แน่นอนว่า artist แต่ละคนเนี่ย มีสไตล์การทำงานที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่มีสูตรตายตัวนะครับ การ paint รูปที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ brush เยอะมากนะครับ แต่ขอให้มี brush ที่เราถนัดอยู่ไม่กี่อันก็พอ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะยังรู้สึกว่ายากจังไม่ทันนะครับ ผมทำสรุปเป็นเลคเชอร์ไว้ให้นะครับ สามารถ download ได้ตามลิงก์ที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการสร้าง brush ในแอป Procreate ไม่ยากใช่ไหม ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับการวาดรูปบน iPad นะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้ หรือว่าส่งข้อความมาทางเพจก็ได้นะครับผมจะพยายามตอบให้หมดทุกคำถามครับ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ดูแลตัวเองนิดนึงอย่าลืมใส่หน้ากากกันฝุ่นด้วยนะครับผม ถ้าเกิดชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ